สวัสดีครับ วันนี้เรามากันที่งานวัดบ้านค่ายนะครับ วันนี้มาเจอบ่อค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แต่ปลาทองน้อยนะครับ ไม้ตักจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ กระดาษพอใช้ได้นะครับ ตัก หนึ่งตัว ต่อหนึ่งไม้นะครับ เพราะว่ายกครั้งที่สองแล้วไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับ ขาดตะก่อนนะครับ มาดูกันนะครับ จะต้องใช้เวลาไล่ต้อนกันหน่อยนะครับปลาทองวันนี้ อ่าได้แล้วนะครับผม หนึ่งไม้ พอจะตักตัวที่สอง ค่อนข้างจะลำบากนะครับ พอไล่ได้ต้อนได้นะครับปึ๊บยกเรียบร้อย วันนี้ซื้อมาทั้งหมดสี่ไม้ครับสี่ไม้ปลาทองใน บ่อก็เหลือไม่ค่อยเยอะครับ ก็ ไล่ๆกันหน่อยครับฮึบตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองแต่ใช้ไม้ตักไม้ที่สามแล้วนะครับ ไม้เจ้านี้ไม่ใหญ่ครับ ไม้เล็กๆครับ แต่ ยกลำบากนะครับ ถือว่ากระดาษค่อนข้างจะบางนะครับ วันนี้ แต่ก็ก็ต้องใช้ฝีมือกันนิดนึงครับ วันนี้ ไม่ถือว่าพ่ายแพ้นะครับ วันนี้สี่ไม้สี่สิบบาทตักได้มา สองตัวครับสำหรับค่ำคืนนี้ โอ้ยตัวนี้น่าเสียดายครับ ยกขึ้นนะครับ แต่ น้องกระโดดออกทันนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปจะไปหาตักมาให้ดูกันอีกนะครับ